เขาเรียกอาการประจำรุ่นเลย
ประจำรุ่น
เป็นเฉพาะ XV
หนอนแตกหนอนแตก
เปลี่ยนหนอนน้อยอุ้ยนี่หนอนชาเขียว
หนอนแตก มันเป็นส่วนหนึ่งของระบบส่งน้ำมัน อันดับแรกเลยก็คือกินน้ำมันเบนซินเชื้อเพลิง
ครับ
นะครับ
แล้วอาการที่ลูกค้าจะรู้สึกได้
คือถ้ารู้สึกได้จริงๆมันฉีดค่อนข้างจะเป็นหยดเลยนะสะบัดบ้างวิ่งไม่ออกควันดำอะไรก็ไฟโชว์ไฟ
สะบัดไหม สะบัดนะ
check engine ก็ขึ้น misfire คือถ้าเป็นไอตัว
ครับ
premix ที่ผสมมาอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาแต่ไอน้ำยากระป๋อง
ครับ ครับ เข้าใจ
ครึ่งลิตรอะไรที่มันแรงคิดว่าแรงๆเข้มๆอ่ะ
โอเค
เลี่ยงได้เลี่ยงเลย
ครับ
นะครับเป็น premix มาดีกว่า
จำไม่ผิดนะรู้สึกว่ารถบ้านเราเนี่ยจะเป็นฝั่งซ้ายเยอะ
ทั้งนั้นเลย
เพราะอะไร
บูทปีกนก
ฝาท่ออ๋อ
เครื่อง SUBARU EJ พวกเนี้ย มันก็มี
สายพาน timing
มันก็เรียกมี timing belt พวกนี้สายพาน
ครับ
timing พวกนี้ก็มีแตกร้าวได้อะไรได้จุดอ่อนเพราะสายพาน SUBARU มันยาวอ่ะมันยาวกว่าเขาเพื่อนมันสูบนอนเนาะสองฝั่ง
พี่เอกแล้วจากที่พี่เอกทดลองใช้ RAVENOL เนี่ยเบอร์530กับ Forester หรือ XV เป็นไงบ้าง
ไม่มีปัญหาดีเลย
เสียงสตาร์ทตอนเช้าเป็นไงพี่นุ่ม
นุ่ม นุ่มดีหนึ่งก็คือลื่น
ครับ
สองก็คือกิโลไม่ได้แย่ก็ 10,000 กิโลขึ้นทุกคัน
ครับ
สวัสดีครับ เราอยู่ที่ KPM สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้ว
นี่
เรามาเยี่ยมพี่เอกอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากพี่เอกได้ลองใช้น้ำมันเครื่อง
ครับ
RAVENOL เป็นยังไงบ้าง
ตั้งแต่โดนป้ายยาจากวันนั้นถึงวันนี้นะ ก็ยังใช้ต่ออยู่ ดีครับดี
ยาดียาดียาดีใช่ไหม
ยาดีลูกค้าถามถึงอยู่ครับ
ยาดี อืม
ถามถึงตลอด
เดี๋ยวนี้จะรบกวนพี่เอกแนะนำงาน service ในอู่หน่อยเดี๋ยวพาเราเดินดูนิดนึงว่าอะไรเป็นอะไรเนาะ
ได้เลยได้เลยยินดีครับ ได้ครับได้ครับ
โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับ
ครับนี่งานเช็คหัวฉีดนะครับอันนี้ถอดมาจาก
เลย
SUBARU XV อาการที่มาคือรถประมาณกิโลเท่าไหร่คิด200,000 กว่า
220,000 เจอทุกคัน
220,000ไปแล้วตัวกรองพอตัวกรองมันแตกเนี่ยไอ้มันฉีดไม่เป็นสเปรย์มันก็กินน้ำมันเดินเบาสั่นบ้างวิ่งไม่ออกบ้างอะไร
อันนี้ test เพื่อให้ดูว่า
อันนี้จริงๆขั้นตอนนี้มันคือเปลี่ยนไส้กรองไปแล้ว
เปลี่ยนไส้กรองไปแล้วโอเค
แล้วก็ test ดูว่ามันมีหยดไหมฉีดสี่หัวเท่ากันหรือเปล่า
balance กันไหม
อะไรเช็คงาน
อาการถ้าฉีดไม่ balance เป็นไงพี่
อันดับแรกเลยก็คือกินน้ำมันเบนซินเชื้อเพลิงนะครับ
แล้วอาการที่ลูกค้าจะรู้สึกได้
คือถ้ารู้สึกได้จริงๆมันฉีดค่อนข้างจะเป็นหยดเลยนะสะบัดบ้างวิ่งไม่ออกควันดำอะไรก็ไฟโชว์ไฟ
สะบัดไหม สะบัดนะ
check engine ก็ขึ้น misfire
ครับถ้าอย่างนี้ถือว่าใกล้เคียงมาก
อันนี้ล้างไปแล้วล่ะเรียบร้อยแล้วล่ะอันนี้แค่ test ส่งงานเท่านั้นเอง
อันนี้ล้างไปแล้วใกล้เคียงมาก ครับพี่เอก
นะ
คันนี้ทำอะไรอ่ะเห็นเปิดฝาถังน้ำมันเติมน้ำมัน
จริงๆแล้วคันนี้คือ
กำลังทำอะไรกันอยู่
งาน เร่งไม่ออกพี่เจษ
เร่งไม่ออกหรือสตาร์ทไม่ได้
เร่งไม่ออกอันนี้มันเริ่มต้นมันยังพอสตาร์ทได้ปุ๊บเร่งไม่ไปรถไม่ไป
เขาเรียกอาการประจำรุ่นเลย
ประจำรุ่นไอ้นี่ตัวนี้
คืออะไรพี่ อาการ เป็นเฉพาะ XV
หนอนแตกหนอนแตก
เปลี่ยนหนอนน้อยอุ้ยนี่หนอนชาเขียว
หนอนแตก มันเป็นส่วนหนึ่งของระบบส่งน้ำมัน มันอยู่ครอบกับไอตัวปั๊มเบนซิน นะครับตัวนี้มันแตก
เรียกง่ายๆผมเข้าใจแล้ว ซีลปั๊มติ๊กตัวหนึ่ง อยู่ข้างในระหว่างปั๊มติ๊กกับท่อน้ำมันเชื้อเพลิงใช่ไหม
สังคมดาวลูกไก่เขาเรียกตัวหนอน
โอเค
ตัวหนอน
ยางตัวหนอนปั๊มติ๊ก
อย่างตัวหนอน
นะครับเจอแน่เนาะ
คือปกติสัก สัก3 ปี4 ปี 70,000 80,000 โลอ่ะมาแน่
มาแน่
แต่ที่อู่เราก็คือเรา service เร็วหน่อยเพราะว่าตัวหนึ่งเนี่ยไม่กี่บาท
ครับ
2 ปี2 ปีเปลี่ยนนะเอางี้เลยผมจับเปลี่ยนเลย
ถูกกว่ารถลากเยอะ
เยอะเราใช้แล้วสบายใจไม่ต้องลุ้น
เนอะ
อาการเริ่มแรกก็คือเร่งไม่ออก
โอเค
อาการเริ่มแรกมันจะเริ่มเร่งไม่ออกก่อนบางคันก็พอเร่งไม่ออกไฟโชว์ก็จะโชว์ System too lean บ้างน้ำมันบางอะไรอย่างเงี้ยหลังๆเข้าก็คือสตาร์ทแล้วเร่งไม่ไปละ
ครับ ครับ ครับ
ใช้บริการสไลด์อย่างเดียว
หนักเข้าก็สตาร์ทไม่ได้เลย
ใช่ ไม่ได้เลย
เปลี่ยนยังไงผม
เฮ้ยเราเจอแล้ว
ไหนๆนี่ไงเขาถอดแล้วไงนี่ปั๊มติ๊ก
โอเค
แตกยังไง
นี่เอง
ไอตัวนี้ตัวที่เปลี่ยนออกอันนี้ผมหยิบมาให้ดู
โอ้นี่เอง
อันนี้ไม่
เนาะ
ครับนี่เอง
เรียกแตกก็เรียกขาด
นั่นแหละครับ
ยางมันก็เสื่อมสภาพไปตามอายุงานครับ
มันบวมใช่
มันก็ยังนิ่มๆอยู่นะ
อันนี้ก็จะเป็นปั๊มติ๊กเนาะใช่ไหมพี่เอกปั๊มติ๊กอยู่ในนี้
ใช่ใช่ครับปั๊มติ๊กอยู่ที่ถอดเบาะหลังนิดเดียว
โอเค
นะครับคือถ้าทำประจำก็ไม่ได้ยากอ่ะ
ครับก็จะเป็นงาน
ไม่ยาก
service ประจำพี่เอกอยู่ละ
สวิตก็อยู่ประมาณชั่วโมงนึงเสร็จอะไรประมาณนี้แต่นี่ไออาการต่อมาคือพอมันผ่านถึงมือเราปุ๊บเนี่ย
โอเคครับ
เนื่องจากหนอนแตกเศษฝุ่นเศษไส้กรองเก่ามันก็มาที่หัวฉีดเราก็จับล้างไป
แป๊บหนึ่งพูดถึงไส้กรองเก่าเมื่อกี้พี่อาจจะพูดถึงกรองเบนซิน
กรองเบนซินใช่
แต่ผมเห็นตรงเนี้ยอันนี้อะไรพี่
อันนี้มันน่าจะเป็น
อันนี้จริงๆ
เคยเป็นอะไรนะพี่
มันเคยเป็นกรองอากาศ นะฮะช่างมัน
สภาพนี้เหรอพี่
เราก็เปลี่ยนไปคือจริงๆแล้วงานเนี่ยไม่ได้เช็คระยะตรงนี้แต่ว่าในเมื่อเราผ่านมือแล้วอ่ะเราก็ต้องแจ้งเปลี่ยนแจ้งอะไรล้างลิ้นปีกล้างอะไรไป
โอเค ครับ นี่ถ้าพี่เปลี่ยนหนอนไปแล้วพี่ไม่เปลี่ยนอันนี้ก็น่
มันเป็นความผิดผมเลยนะ
าจะเร่งไม่ขึ้นเหมือนเดิมนะพี่นะ
ต่างกันนิดหน่อยเท่าที่ผมเห็น
พวกนี้จริงๆอย่าไปประหยัดอย่าไปประหยัดอันนี้
สภาพไม่ได้ต่างกันเยอะ
ต่างไหมนี่ผมว่าเขาเคาะได้นะ
อย่าไปประหยัด อย่าเลยเคลี้ยงทิ้ง
โอเคนอกจากเปลี่ยนตัวหนอนแล้วก็มีล้างหัวฉีดเนาะคันนี้ใช่ไหม
ครับครับ
ครับแล้วก็เช็คระยะทั่วไปโอเคงานประจำ
เช็คระยะทั่วไปฮะ
SUBARU อยู่แล้ว
ครับแล้วนะคันนี้อาการเครื่องที่มาเนี่ยนะครับ รถวิ่งไป 340,000 กินน้ำมันเครื่องนานละ
อืม
ก็คือ overhaul เครื่อง
ครับ
นะครับก็มีอะไรเปลี่ยนแหวน
ครับ
เปลี่ยนแหวนเปลี่ยนปะเก็นชุดอะไรงานพวกนี้ก็ใช้เวลาอยู่หลายวันอยู่
อืม ก็เรียกว่างาน overhaul เครื่องซูบารุ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับเราก็ถอดออกมาเป็นก้อนแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวช่างก็จะจัดการแยกชิ้นส่วนเหมือนที่เราเห็นอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ล้างทำความสะอาด
ใช่ใช่ก็ล้างทำความสะอาด
นั่นก็เป็นส่วนเสื้อสูบเนาะ ล้างเสื้อสูบเปลี่ยนแหวนด้วย
เสื้อสูบไอ้ตัวนี้เป็นเสื้อสูบฮะ
งานกินน้ำมันเครื่องใน XV เนี่ยแหวนแน่
แหวนมาก่อนเลย
ๆครับ
นะครับนี้
ก็ถอดออกมาเป็น บล็อกแบบนี้ก็จะ service ได้ง่าย overhaul ได้ง่ายตรวจเช็คได้ทุกชิ้นส่วน
ครับ ฮะ
อะไรพี่เอกมีครบไม่ต้องกลัว
ฮะ
อันนี้สะอาดเอี่ยมเรียบร้อยครบทุกอย่าง
ครับ ใหม่มากอ่ะผมเห็นตรงนี้แตกกันบ่อยพี่เอก ใช่ไหมแนะนำ
ชิ้น
คือตัวอะไรพี่
หน่อย
นี้เขาเรียกSUBARU มันเป็นเรียกว่า PCV นะครับชิ้นเนี้ย เนื้อมันจะเป็นพลาสติกเหมือนหม้อน้ำอ่ะอันนี้เป็นท่อน้ำตัวใหญ่เนี่ย
ครับ
ตัวนี้เป็นท่อเขาเรียกท่อหายใจของเสื้อสูบ
ครับ มีอายุงานว่างั้นเถอะ
ก็พลาสติกตัวนี้ อายุเดียวกับ หม้อน้ำ
ครับ
ควรเปลี่ยนพร้อมกันหม้อน้ำก็150,000 150,000พี่ประมาณนั้นพีคละ
ครับ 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 ครับ
นะครับเปลี่ยนไป
เปลี่ยนก่อนแตกดีกว่าแตกแล้วเปลี่ยน
เพราะถ้าแตกแล้วจะเป็นยังไง
ที่อู่เป็นอย่างนั้นนะครับ ที่อู่เป็นอย่างนั้นมักจะเสนอเป็นอย่างนั้น
ครับ
คันนี้เป็น Forester XT ตัวประกอบญี่ปุ่นไงพี่
อ๋อ มีเทอร์โบใช่ไหม
ตัวนี้มีเทอร์โบแล้ว
คันนี้เป็นอะไรพี่
คันนี้มาด้วยอาการอยู่2อย่าง ตอนแรกเนี่ยลูกค้าแจ้งไฟโชว์ก็เช็คไปก็เป็นไอตัว
ครับ
ไอ control เกียร์
อ่า
สมองเกียร์นั่นแหละฮะขับไปอยู่เนี่ยลูกค้าแจ้งต่อเนื่องมาว่าเครื่องเคยเปิดทีนึงละแต่ตอนนี้วิ่งไปมีควันออก
อืม XT นี่โหตัวแสบ
XT ก็เรื่องของรถเทอร์โบมันก็มีรายละเอียดมากกว่าปกติอยู่แล้ว
ครับปรับเซียน
ใช่
ถ้าเราไม่รู้จุดจริงๆยากหน่อย
ก็ ในรายละเอียดมันก็คือต้องเช็ครอบตัวรอบนอกแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหา
ครับ อ่า
อะไร
ครับ
นะครับเทอร์โบดีอะไรดีก็เปิดดูเท่านั้นเองเปิดเช็คดู
โอเค ครับ
ก็จะคล้ายๆเครื่องตัวนู้นแหวนอีกไหมพี่หรือ
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
ครับ แต่ว่าคือได้ยินว่า XT เนี่ย เกียร์เนี่ยมีปัญหาโดยเฉพาะ
ไฟโชว์
เนื่องจากต้องใช้น้ำมันเฉพาะ
ใช่
High Torque CVT เท่านั้น
ใช่ใช่ใช่พลาดไม่ได้เลยเรื่องน้ำมัน
พลาดไม่ได้เลยใช่ไหม
ฮะ
น้ำมันเกียร์ต้องตรงอย่างเดียว
ใส่ซีซัวไม่ได้เลย
ครับ บางยี่ห้อพี่เอกเคยบอกว่าเขียนว่า Lineartronic เอามาใส่ก็ไม่ได้เหมือนกัน
มันก็ใส่ได้แต่มันเวลาเราขับแล้วเรารู้อ่ะ
ว่าลื่นหรือไม่ลื่น
มันกระตุกบ้างอะไรบ้างกระชากบ้าง
ใช่ไหม
learning แล้วก็ไม่หาย
ไอ้ตัวนี้พี่เอก
นี่ใช่ไหมนี่ตัวนี้เป็น warmer เกียร์นะครับ ตัวระบายความร้อนน้ำมันเกียร์
ที่แตกกันบ่อยๆใช่ไหมพี่เอก
ไอ้แตกนี่ไม่ได้แตกทะลักออกมานะแตกข้างในท่อน้ำตัวนี้นะครับกับท่อน้ำมันเกียร์เนี่ยมัน
อ่ะแตกข้างในใช่
พอมันทะลุถึงกันข้างในมันบางนะฮะเนื่องมาจากระบายความร้อนมันก็น้ำมันก็เข้าเกียร์
ครับ
น้ำมันก็เข้าไปในเกียร์อาการน้ำเข้าเกียร์ก็คือตัว
ครับ
warmer นี่โดยมากก็ติด oil เกียร์
แก้ไขโดยถอดออกซะติดออยเกียร์ไปเลย
ติด ถอดออกเปลี่ยนเหมือนเดิมก็ได้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ระบายพอตัวเดิม
ครับ ครับ
หรือถ้าอยากให้มันดีขึ้นก็ติดตั้ง oil เกียร์
ครับ
เราก็ถอดตัวนี้ออกไปสำหรับที่อู่ผมติดเป็น oil เกียร์เยอะนะครับ
ครับ
ปลอดภัยกว่า
แบบนั้นดีกว่า
แสนโลได้ไหมพี่
แสนโลขึ้นไป
อืม
นะครับเปลี่ยนได้เปลี่ยนเลย
อืม
การใช้น้ำยาหล่อเย็นมีส่วนไหมกับทำให้มันแตกหรือไม่แตก
มีส่วน มากมีส่วนมาก
ครับ
คือถ้าเป็นไอตัว premix ที่ผสมมาอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาแต่ไอน้ำยากระป๋อง
ครับ ครับ
ไม่เอ่ยชื่อเนาะไอขวด
อืม เข้าใจ
ครึ่งลิตรอะไรที่มันแรงคิดว่าแรงๆเข้มๆอ่ะ
อ่ะ โอเค
เลี่ยงได้เลี่ยงเลย
ครับ
นะครับเป็น premix มาดีกว่า
ครับ
อะไรก็แล้วแต่ใช้ได้
โอเคก็น้ำยาหล่อเย็นมีอายุงานด้วยเห็นพี่เอกบอก
อย่างนี้โดยมากก็แสนกิโลอยู่แล้ว
ครับ
นะครับช่วงงานใหญ่งานที่
ถ้าหลายปีล่ะรถไม่ค่อยได้ใช้
ก็จริงๆสบายใจก็เปลี่ยนสักที4
5 ปีเนาะ
ปีก็เปลี่ยนแล้ว
4 ปี 5 ปีเนาะ
เนาะ โดยมากศูนย์บริการก็4 ปีแสนโลอ่ะ
ครับประมาณนี้ครับก็น้ำยาหล่อเย็นจำเป็น
จำเป็นครับจำเป็น
โอเค
ป้องกันการปนเปื้อน
อ่ะครับก็จะป้องกันการกัดกร่อนด้วยเนาะการสะสมนู่นนี่นั่นก็ว่าไป
ใช่ ใช่ ซื้อมาไอ้พวกนี้จริงๆแล้วเป็นรถ เหมือนความฝันวัยเด็กของทุกคนอ่ะ
ผมยังอยากได้เลย
ที่ มันเป็นรถแบบ อยากจะทำเก็บให้มันสวยๆดีๆนะครับ
ครับ
แต่ว่าเมื่อปีเยอะอะไรมันก็หาค่อนข้างจะยากขึ้นมันไม่ได้มีตามร้านอะไรเหมือนทั่วไป
ครับ
นะครับอันนี้ตอนมาก็คือแจ้งรถวิ่งกับสะดุด
ครับ
เวลาวิ่งแล้วมีเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยก็มาเก็บงานให้มันสมบูรณ์พร้อมใช้อะไรแบบนี้ฮะ
ครับก็คือทำรถให้สมบูรณ์
ทำรถสมบูรณ์
เก็บงานช่วงล่างครับเช็คระยะทั่วไปครับอะไรก็ว่าไป
ครับ ฮะ ก็เปิดแต่ไอ้รถรุ่นเนี้ยไอ้พวกเครื่อง SUBARU EJ พวกเนี้ย มันก็มี
สายพาน timing
มันจะเรียกมี timing belt พวกนี้สายพาน
ครับ
timing
อืม
พวกนี้ก็มีแตกร้าวได้อะไรได้จุดอ่อนเพราะสายพาน SUBARU มันยาวอ่ะมันยาวกว่าเขาเพื่อนมันสูบนอนเนาะสองฝั่งนะครับถ้ามันโดดมันเก่ามันกระโดดได้มันขาดได้ก็พังทั้งเครื่อง
ครับ
หลังจากที่วิ่งลองแล้ว
ใช่จากที่พี่ไป test มา
ก็อย่างที่ลองขึ้นห้อยมันก็ส่วนหนึ่งรู้ได้แต่ว่าวิ่งแล้วชัดเจนคือไอ้ตัวไอ้ลูกปืนล้อแบบนี้ลูกปืนล้อแบบดุมอย่างเงี้ย
ครับ อ่า อืม ครับ
มันดัง
อ๋อ
ระยะจริงๆมัน Forester ก็น่าจะประมาณแสนขึ้นแสนต้นๆ
ประมาณนี้ครับ
เริ่มดังละ
ก็เป็นไปตามอายุงาน
ใช่ครับ
จำไม่ผิดนะรู้สึกว่ารถบ้านเราเนี่ยจะเป็นฝั่งซ้ายเยอะ
ทั้งนั้นเลย
ทำไม
เพราะอะไร
บูทปีกนกใช่ไหมขาด
อืม
เมื่อฝาท่อ
อ๋อ เออ
อันนี้เป็นลูกปืนล้อพี่เอกก็ service อยู่แล้ว
ใช่
นะครับ service ล้อก็ไม่ยากเนาะก็ตรงนี้ใช่ไหมพี่เอก
ครับ ก็เดี๋ยวสักพักรอให้มันเย็นหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราก็ถอดปีกนกไองานพวกนี้ไม่เกี่ยวกับศูนย์ล้อไม่เกี่ยวอะไร
เดี๋ยวถอดตรงนี้ออกมา ครับพี่เอกแล้วจากที่พี่เอกทดลองใช้ RAVENOL เนี่ยเบอร์530ที่สั่งอยู่ประจำเนี่ยกับ
ดี
Forester หรือ XV เป็นไงบ้าง
ไม่มีปัญหาดีเลย
เสียงสตาร์ทตอนเช้าเป็นไงพี่นุ่ม
นุ่ม นุ่มดีเกินหมื่นทุกคัน
แล้วการระเหยหรือการหายของน้ำมัน
ยาวยาวเกินหมื่นกิโล
ถ้าไม่ใช่แหวนรั่วเนาะจากที่เคยมี
จริงไอ้รถมีปัญหาอยู่แล้วก็มีปัญหาไปนะแต่ไอ้รถที่
โอเค
service ตรงเราไม่เคยเขาเรียกอะไรไม่เคยมีปัญหาพวกนี้ใช้พวกนี้ก็ติดใจก็ลื่นหนึ่งก็คือลื่น
ครับ ครับ
สองก็คือกิโลไม่ได้แย่ก็หมื่นกิโลขึ้นทุกคัน
ครับ
พอกลับมาน้ำมันหายเยอะไหมพี่
ไม่หายนะ
อืม
ก็ยังอยู่ในระดับที่รับได้ครับ
นี่แหละครับงาน service ของ KPM นะครับพี่เอกนะครับ
ครับ
กำพลจันเพ็ญประสานนะครับที่อยู่ที่ไหนครับ
เลียบวารี75หนองจอกครับ มาเลยครับเปิด
จัน
ทุกวันปิดวันอาทิตย์วันเดียว
ปิดวันอาทิตย์วันเดียว
นะครับแต่เลิกก็เปิด
ครับเฉพาะทาง
เหมือนกันนะ
SUBARU
ครับ
เชี่ยวชาญ SUBARU นะครับรถรุ่นอื่นก็ทำนี่เห็นได้ข่าวเดี๋ยวนี้
ทำบ้าง
ครับ
นะพักพวกกันก็ทำนะ
โอเค โอเค
ถ้าSUBARUก็จะทำไม่ไหวแล้ว
<laughs>
อะไรครบนะครับมาถึงก็นี่พี่เอกเอาอะไรมาวางเรียบร้อยแล้วรถมาเมื่อกี้
โอเค ครับผมมีอะไรก็โทรปรึกษาพี่เอกได้เลยเดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้ข้างล่างนี้
ครับ ครับครับ
นะครับขอบคุณพี่เอกมากวันนี้
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
พี่ขอบคุณครับพี่
นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับพี่ครับ